ท่ามกลางสถานการณ์การใช้พลังงานอย่างเข้มข้นในศตวรรษนี้ แหล่งพลังงานต่างๆเปรียบดังขุมทอง ที่องค์กรธุรกิจภาคอุตสาหกรรม จ้องเข้าไปขุดเพื่อแปรเปลี่ยนเป็นกำไรที่มีมูลค่ามหาศาล ตัวแทนกลุ่มศึกษาและติดตามโครงการเหมือง และโรงไฟฟ้าถ่านหินหงสา ศึกษาวิเคราะห์ผลกระทบจากการลงทุนด้านพลังงาน ในภูมิภาคแม่น้ำโขง ทั้งเขื่อนพลังงานไฟฟ้า และโรงไฟฟ้าถ่านหิน พบว่าโครงการด้านพลังงานขนาดใหญ่เหล่านี้ มีส่วนเกี่ยวข้องกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนหลายมิติ เช่น การยึดที่ดินและบังคับโยกย้ายประชาชน การบังคับใช้แรงงาน รวมทั้งมีผลกระทบรุนแรงด้านสิ่งแวดล้อมที่ไม่อาจจำกัดได้ด้วยเส้นพรมแดน
เครือข่ายการทำงานของเราเนี่ยได้เก็บรวบรวมข้อมูลทั้งในเชิงของเอกสาร แล้วก็ลงพื้นที่เพื่อติดตามโครงการพัฒนาด้านพลังงานในภูมิภาคแม่น้ำโขง เป้าหมายในการทำงานของพวกเราเองก็เก็บรวบรวมข้อมูลเหล่านี้นำมาวิเคราะห์ว่ามีผลกระทบในเชิงสิ่งแวดล้อมสังคมและวัฒนธรรมยังไงไหม เพื่อนำมาเผยแพร่ให้ประชาชนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยมีส่วนร่วมในการตัดสินใจกับโครงการพัฒนาเหล่านั้น และโครงการที่พวกเราได้ติดตามกันอยู่ณขณะปัจจุบันอีกโครงการหนึ่งก็คือโรงไฟฟ้าแล้วก็เหมืองถ่านหินลิกไนท์หงสา ซึ่งมีโครงการก่อสร้างอยู่ที่ประเทศลาวค่ะ
เมืองหงสา อยู่ในแขวงไซยบุรี ประเทศลาว ซึ่งอยู่ห่างจากชายแดนไทยจังหวัดน่านประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร
เมืองหงสาซึ่งเอ่ออยู่ในแขวงไชยบุรีของประเทศลาวเนี่ยในอดีตเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรล้านล้านช้างหรือว่าในภาษาลาวเขาพูดว่าล้านซ้างเนาะก็หมายความว่าบริเวณพื้นที่นี้มันมีช้าง เอ่ออยู่เยอะมาก พอได้เข้ามาดูตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าสภาพภูมิประเทศเนี่ยห้อมล้อมไปด้วยหุบเขาแล้วก็เป็นที่ราบที่ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมปลูกข้าวแล้วก็พอหลังเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยเขาก็จะปลูกผักอย่างเช่นถั่วอย่างเช่นหอมผักกาดอะไรอย่างเงี้ยเราเราก็จะเห็นได้ว่า สภาพโดยรวมความเป็นอยู่อาศัยของชาวบ้าน การดำรงชีวิตก็จะอยู่แบบเรียบง่ายอ่ะ เป็น อยู่แบบพอยังชีพไม่ได้ไม่ได้มี การเน้นการค้าขายอะไรมากนะ ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นของ หงสาที่น่าสนใจ
เมืองหงสาเป็นหนึ่งในเมืองที่ยากจนที่สุดของประเทศ แต่สิ่งเหล่านี้กำลังเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว โครงการก่อตั้งโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนจากถ่านหินหงสาลิกไนท์ ซึ่งเริ่มขุดเหมืองมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทำให้เกิดการหลั่งไหลเข้ามาของคนงานชาวไทย และชาวจีนจำนวนมาก ทำให้เศรษฐกิจขยายตัว มีโครงการสร้างและขยายถนนเชื่อมต่อชายแดนลาวไทย สร้างตลาดใหม่ ปรับปรุงโรงเรียน สร้างสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ
ในเรื่องของความเป็นมาโครงการเหมืองถ่านหินลิกไนท์หงสาแล้วก็โรงไฟฟ้าหงสาเนี่ยเป็นโครงการที่เชื่อมโยงกับโครงการแนวสายส่งไฟฟ้า แรงสูง ห้าร้อย กิโลโวลต์ที่จะนำซื้อไฟฟ้าจากเหมืองตัวนี้เข้ามาที่ประเทศไทยโดยจะนำจ่ายไฟฟ้าเข้ามาที่สถานีย่อยแม่เมาะจังหวัดลำปางของประเทศไทยเนี่ยนะคะซึ่งโครงการตัวนี้เนี่ย ประเทศไทยบริษัทของไทยที่จะเข้าไปก่อสร้างมีส่วนร่วมในการลงทุนร่วมกับรัฐบาลของประเทศลาวและทางกฟผ.ก็ได้เซ็นสัญญารับซื้อไฟฟ้าจากเหมืองตัวนี้ไปแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในขณะเดียวกันเองเนี่ยประชาชนเอง ในวงกว้างยังไม่ได้รับรู้ข้อมูลตัวนี้เลยว่ามีการเซ็นสัญญารับซื้อไฟฟ้าจากเหมืองตัวนี้แล้วก็ ในพื้นที่ที่เราเข้ามาดูเนี่ยเราก็จะเห็นว่า โครงการมีการดำเนินการก่อสร้างไปแล้วก็คือหนึ่งมีการขุดเปิดหน้าดินเพื่อเพื่อขุดค้นแร่ธาตุเหมืองถ่านหินลิกไนท์เนี่ยนะคะอันที่สองก็คือมีการผันน้ำ โดยใช้แม่น้ำสายหลักที่ชุมชนใช้เพื่อ อุปโภคบริโภคแล้วก็ใช้เพื่อการเกษตรเนี่ยผันเข้าไปใช้ในลำเหมืองในในในตัวเหมือง ทีนี้ พื้นที่ก่อสร้างโครงการเหมืองเนี่ยเป็นพื้นที่ครอบคลุม กินกว้างไปในพื้นที่หมู่บ้านชุมชนต่างๆค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็นมันเป็นมันเป็นพื้นที่ที่ เอ่อเป็นพื้นที่การเกษตรของชุมชนด้วยในการปลูกข้าวในการปลูกพืชผักอะไรเงี้ยก็ก็จะเห็นว่าพื้นที่ที่เขาจะใช้สร้างโครงการเนี่ยมันมันจะมีผลกระทบกับวิถีชีวิตของประชาชนเยอะนอกจากนั้นเองก็จะมี โครงการขยายถนนเราก็จะเห็นว่ามันมีการขยายถนนกว้างขึ้นเป็นสี่เลนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะ พัฒนาโครงการให้ให้สอดคล้องกับ การพัฒนาเหมืองแล้ว ภาพที่เห็นที่ในชุมชนก็คือว่า มีคนงานที่ที่เข้ามาทำงานก่อสร้างเหมืองนี่เยอะ โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่จากประเทศไทยด้วยนะคะ ก็จะมี รถในการขนส่งในการในการเข้าไปขุดค้นหรือว่าก่อสร้างเหมืองเนี้ยเยอะมาก ซึ่งตรงนี้มันมันก็จะเป็นภาพที่แบบ เริ่มเห็นความคึกคักว่ามันมีการดำเนินการโครงการไปแล้ว
ข้อมูลเกี่ยวกับโครงการพัฒนาที่ชาวเมืองหงสาส่วนใหญ่ได้รับหรือถูกบอกทำให้รู้สึกว่า ความเปลี่ยนแปลงนี้จะช่วยให้ความเป็นอยู่ดีขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน ชาวบ้านจำนวนมาก ก็กังวลกับผลกระทบที่กำลังถาโถมเข้ามาอย่างรวดเร็ว ทั้งในด้านชีวิตความเป็นอยู่ และการทำมาหากินในอนาคต
ความคิดเห็นของชาวบ้านบางส่วนที่เขามองโครงการเนี่ยก็รู้สึกว่าโครงการเนี่ยน่าจะนำการพัฒนาหลายๆด้านเข้ามาสู่ชุมชนแล้วก็นำความเจริญมาเนาะแต่ว่าในขณะเดียวกันเองเนี่ยเขาก็มีความกังวลใจแล้วก็มีคำถามหลายข้อเกี่ยวกับโครงการ ว่ามันจะมีผลดีผลเสียที่จะทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างอย่างเช่นพื้นที่ทำมาหากินแล้วก็พื้นที่ประกอบอาชีพทำนาทำการเกษตรของชาวบ้านที่จะถูกใช้ไปเพื่อการขุดค้นเหมืองถ่านหินลิกไนท์เนี่ย เมื่อสูญเสียตรงนี้ไปแล้วเนี่ยชาวบ้านจะต้องเปลี่ยนไปประกอบอาชีพอย่างอื่น อย่างไร แล้วก็ในแง่ไหนอย่างเช่นอาจจะไปเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่หรือว่าทำอย่างอื่นแทนตรงนี้มันจะคุ้มค่ากันไหมกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็สูญเสียไปอันนี้ชาวบ้านเองเขาก็มีข้อสงสัยแล้วก็กังวลเกี่ยวกับผลที่จะตามมา
ขุดค้นบ่แร่โอ้ เด้เขาย้ายคลองน้ำมาพี้น่ะ เสียหายนาไร่นาบักหลายเบิ่งแหม
บ่ โอ้ข้อยนึกว่าโอ้ข้อยนึกว่าเขาเจ้าขุดสระน้ำซื่อๆ
แถวนั้น สายน้ำแล้วก็เขาเขาย้ายสายน้ำมาแถวนี้ซี้นะ
อืม
แล้วแถวในพู้นเขาสิขุดค้นเอา แถวนา
หลายส่ำใดเขาเจ้าสิขุด
โอ้ย ว่าแต่ พู้น แถวอั่น คลองน้ำเด้ แถวคลองน้ำเขาเจาะมาลอง ฟากนั้นภูตัวนั้น แถวทุ่งเพียงแถวไปเบื้องนั้นเขาสิขุดค้นบ่ ขุดค้นบ่แร่หมด
อืม สิบ่เจริญขึ้นบ่ซั้นแฮ่งเจริญตั่ว
เจริญอยู่แต่ว่าผู้บ่มีนาก็ติ มีแต่ที่ฝากธนาคารกินดอกเบี้ยเท่านั้นแหละ
อืม นาอ้ายก็ถูกบ่
ถูกอยู่
ถูกเบิดเลยบ่หรือว่าถูกส่ำใด
ถูกหมด
แล้วเฮ็ดแนวใดบัดทีนี้
ฮะ
ถูกเบิดแล้วเฮ็ดแนวใดบัดนี้
บ่มีนาเฮ็ดก็อยู่ลาว เว้าแต่แมงเหนียว
บ่ โอ้
<laughs> ก็ไปลากไม้แล้วก็แล้วเข้าป่า
อันเจ้าของเจ้าของบริษัทเขาเจ้าบ่ช่วยแหน่บ่
ช่วยอยู่ ช่วยแต่ก็บ่สมบูรณ์ปานใด
อืม
เอาไปคลองหันมาเฮ็ด ที่เมียงบ่ฮู้ละ ถ่านหินเขาจะเอามากองนี่แล้วเขาก็สิส่งไปไทยเห็นไหม
อืม
อันนี้แหละว่าเขาว่าถ่านหินข้างในนะ
อ๋อ
ว่านะ เออ
อืม
อันเด้ บ่อนเขาได้ก้อนค้ำบ่อนเขาได้เหือค้ำบ่อนเขาได้ไม้คโลกค้ำอยู่หันเด้
อืม
บ่อนอันน่ะ เปะ พวกเผาหันลงไปหันเด้ อ่า ก้อนค้ำมาแหละ แล้วญาติญาตินะ
อืม อืม
แกนหัน จะเอา ไปทางห้วยไปเหียเข้ามาผู้ไฟหันอ่า
อืม
เออเขาจะมาล้างทานหันวะ
อืม
โหน้ำเขาละแม่ก็บ่ฮู้แม่ยังบ่ได้ไปจักบาทเท่าใด
อืม
เอออยู่มอนี่ล่ะล่าได
อืม
มีแต่ลูกชายหันไป
อืม
ลูกชายไปเฮ็ดการอยู่นำเพิ่นนี่
ลางคนก็บ่ฮู้ว่าจะสดเชยหรือจะบ่สดเชย อันนี้ก็แทกไปหมดที่ไหนบ่ว่าของไผปักไปหมดอันเรื่องลักไม้นี่นะบ่ได้เกี่ยวว่าจะมาคอยได้สำรวจข้อมูลบ่นั้นบ่นี้ ลางเทื่อก็บ่ฮู้เจ้าของบ่ฮู้ซ้ำเจอไปหันใส่ผ้ายางแดงตาสีไม้ลักตาสีแดงแปดไปหันแล้ว อยู่กลางหน้าประชาชนก็เหงาใจอยู่บ่อนว่า บ่ทันได้ฮู้ว่ามันจะเป็นรูปการใดมันจะเลิกปานใดมันจะเสียดินเสียดอนปานใดหรือว่าจะผ่านลาลาบ่บ่ทันได้ประกาศบ่ทันได้ฮู้เนาะ อันนี้เขาให้ฮู้ว่าก็จะผ่านดินดอนของประชาชนอยากให้ว่า มาเผยแผ่ประชาชนบ้านนั้นบ้านนี้จะแทกลักไฟเข้าไปเดี๋ยวนี้บ่ได้เสียหยังอีกอะมันดีใจ อันนี้กันผ่านไปแล้วก็ความเหงาใจนี่ก็สุดที่เพิ่นปักไปหาไห้หาหน้าเฮานะ เคยกินกับไห้กับหน้ากับดินกับดอนหันก็เดี๋ยวจากพืชฤดูฝนแล้วก็ไปพืชฤดูแล้ง อันนี้มันก็มีนะเนาะการโอลม
ในเมื่อหน้าข้าพเจ้ายั่งนี่ ปีหนึ่งบ่ต่ำก็ได้ สามต้นหาเนาะเฮกตาร์หนึ่งนะ ก็เลือกกินแล้วก็ได้ขายได้ แล้วก็ ซื้อยุกซื้อยาได้ ในตอนนานี่ถ้าเป็นแนวนี้เด้ ทางโครงการเพิ่นทางบริษัทเพิ่น จีเบิ่งแย่งคืนให้เลย หรือว่าจีปะเฮาแต่ เอาเงินสิบหก หกสิบห้าล้านนั้นหมุนใส่บ่ถ้าหมดเงินหันเด้ ถ้าข้าพเจ้ายังบ่ตายเด้ มันก็จะเป็นไปยากติอันนี้ครับเจ้าคิด อยากเธออันน่ะทางคันเทิงทางบริษัทนี่เบิ่งคืน ผู้ที่ถือ ผลกระทบนี้หั่นนะ แต่เบิ่งคืนเพิ่นก็บ่ทันเว้าหยัง เออ คือผู้เฒ่านี้ไปออกแรงงาน มันก็ไปบ่ได้แล้ว
อืม
นี่ไปรับใส่หั่นนะ อยากเบิ่งคืนพ่อคุมซัวนี่ได้บ่ อยากเสนอแนวนี้ภาคเสนอ
ผลกระทบของโครงการต่อชุมชน ปรากฏชัดเจน บ้านและที่ทำกินของชาวบ้านจำนวนมาก ถูกประกาศเป็นเขตสัมปทานของเหมือง นอกจากนี้ยังไม่มีข้อมูลเปิดเผยด้านผลกระทบสิ่งแวดล้อม สังคม และสุขภาพ รวมทั้งไม่มีความชัดเจนเกี่ยวกับพื้นที่โยกย้าย หรือการชดเชยผลกระทบต่อชุมชน ความสับสนต่อการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น สะท้อนให้เห็นว่านี่คือสิ่งที่ชาวบ้านไม่สามารถมีส่วนร่วมในการกำหนดอนาคต และการพัฒนาชุมชนได้